ไอเราก็ดู feel เหมือนกินเหล้าเข้าวัดเหมือนกันนะทุกคน กลางคืนกินเหล้ากลางวันเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ย เมื่อคืนนี้ดูคอนเสิร์ต ตื่นเช้ามาเข้าวัดค่ะ อนุโมทนาสาธุกับน้องทุกคน น้องทำบุญเสร็จน้องน่าจะเดินทางไหม น้องมีงานไหมอะ พรุ่งนี้น้องมีงาน ถ้าเอ้ยพรุ่งนี้น้องนุกไม่มีนี่ มีแต่น้องปายพรุ่งนี้น้องปายไลฟ์ของกับคุณน้ำหวาน เขาจะแถลงข่าว เพราะว่าไปปายมีข่าวกับหนุ่มน้อยหน้ามนลาบุกี้เขาจะแถลงข่าวกันนะจ๊ะพรุ่งนี้รอดู stream live ว่าเขาจะแถลงข่าวเรื่องอะไร แต่วันนี้สาธุบุญกับคนโก้ก่อนทุกคน อนุโมทนาสาธุกับน้องและครอบครัว
และปลัดประจำอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านอาจารย์ทั้งสองท่านเป็นอย่างยิ่งครับแต่คณะกรรมการที่มารับปัจจัยด้วย
มันต้องนั่งอะไรตรงนี้ใช่ปะมันต้องนั่งอะไรอย่างเงี้ย
รู้ทั้งสอง
ครับกรรมการครับเราที่ไม่พอครับพอคุณก็ว่าข้างในได้เลยครับช่วยกันครับช่วยกัน คือเพียงแค่ว่าเก้าอี้ต้องสูงต้องช่วยกันครับเก้าอี้ไม่พอข้างในนะครับนั่งได้ดูเผื่อ เก้าอี้ว่างอยู่ข้างหน้านะครับช่วยผมด้วยนะครับช่วยจัดให้แขกผู้มีเกียรตินั่งครับ
เดี๋ยวถ้าเครื่องด้านนอกนะครับปิดได้เลยครับ
เก้าอี้นะครับเก้าอี้อยู่ฝั่งทางทิศเหนือนะครับที่ว่างอยู่ คณะกรรมการนะครับที่จะช่วยที่วัดเรานะครับขอเชิญเอาเข้ามานะครับช่วยพยายามเข้ามานั่งในเวลาแล้วนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากเข้ามานั่งเลยส่วนคนที่ลงข้างในนะครับ คงจะบอกนะขอเรียนประชาสัมพันธ์ครับจะเรียกชื่อท่านในแถวมาจากแถวต่อจากที่ตะวันออกพอถวายเสร็จก็จะไปทางทิศตะวันตกออกมานั่งที่เดิมนะครับเพราะว่าบันไดของเราเขาบอกว่ามีที่ได้ประมาณ300ปีถ้าเราอยากที่จะขึ้นมาพักข้างในต่อก็จะใช้เวลานาน
ในช่วงนี้ขอกราบนิมนต์พระสงฆ์
นะครับใช้เวลานาน
ทุกรูปครับได้ลงสู่อาสน์ครับขอกราบนิมนต์ครับ ด้วยในวันนี้ครับทางวัดของเรา ได้รับการจองกฐินตามประเพณีของพระวินัยบัญญัติโดยมีหลวงพ่อเจ้าท่าน สมัครตำรวจสมจิตคุณพระองค์อย่างมีแววซึ่งมีบุตรชายคือยศธนพลนะครับเป็นกำลังสำคัญในการจัดพระกฐินมาทอดพระตรงนี้ และนอกจากนั้นก็ยังมีคณะของคุณแม่พุทธสมนึกตนสกุลเดิมยติได้ร่วมบริจาค 3,599 บาท และคุณแม่ทิพย์พ่อคุณแม่ทิพย์สวายยิ่งพร้อมด้วยบุตรธิดานะครับใช่ครับมาหารองเรียนที่หน้าที่เราด้วยครับ รับความเมตตานะครับ ในขณะหลวงพ่อพระครูวิมลวรธรรมเจ้าคณะอำเภอพระพลาชัยท่านได้โปรดเมตตามาฉลองศรัทธาญาติโยมพร้อมด้วยท่านพระธิการ ไวยพจน์ วรยาโนนะครับเจ้าคณะตำบลโคกขมิ้น เขต2และท่านพระธิการบุญเชิดนะครับจากบ้านหลักเขต บ้านหลักเขตอยู่ทางออกจากบ้านสบายนะครับไปทางอำเภอเมืองนะครับจะผ่านบ้านหลักเขตเป็นวัดโบราณนะครับมีอุโบสถที่สร้างโดยหลวงพ่อคุณหลวงพ่อดอนชยโสเกจิอาจารย์ชื่อดังโบสถ์วัดหลักเขตเนี่ยครับท่านได้มาให้ความเมตตาต่อศรัทธามาร่วมแสดงมุทิตาสิ่งต่างๆในการที่ญาติโยม ได้รับการทำธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามในครั้งนี้นะครับ